Hello Hello พอดีว่ามีน้องคนหนึ่งแนะนำช่องเข้ามานะครับ ก็คือช่อง Solar Balls ซึ่งช่องนี้เนี่ย เป็น SolarBalls Thailand ด้วยนะ ซึ่งแน่นอนจะมีพากย์ไทยนะครับ เท่าที่ป๋าเข้าใจนะ ช่องนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับดวงดาวในระบบสุริยะของเรานะครับ และทำออกมาในรูปแบบของ Animation สำหรับใครที่อยากไปดู เดี๋ยวป๋าทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วก็ description นะครับป๋าก็ยังไม่เคยดูนะ มาเรามาดูพร้อมกันก่อนสำหรับตอนแรกเนี่ย จะเป็นตอนที่บอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าดวงอาทิตย์หายไป เออ มันจะเกิดอะไรนะ ไปดู
นี่อา นายเคยสงสัยไหมว่าจะเป็นยังไงถ้าจู่ๆดวงอาทิตย์ก็หายวับไปเลยอะ
ไม่รู้สิ ฉันคิดว่ามันคง มืดมั้ง
เออ
โอเค ใช่ พวกนายคงคิดว่าฉันมันก็แค่ เอิ่มเอิ่มหลอดไฟลูกเมฆสินะ
นี่พวกพวกเขาเขาได้ยินนายนะดดดูไหม
ที่นายได้ยินคือฉันเมื่อ แปด นาทีที่แล้ว เพราะว่าการเดินทางของแสงและก็ทฤษฎีบลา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 แต่ในความเป็นจริง ถ้าฉันไม่อยู่แล้วและอีกไม่นานนายก็จะได้เห็นว่าจะเป็นยังไงถ้าไม่มีฉัน
คือคือคือคุณคุณดวงอาทิตย์คือเขารู้สึกผิดไปแล้ว
โมโหจัด
ไม่สักหน่อย ช่างหัวเขาสิ มาดูซิว่าจะเป็นยังไง
โถ่ยเจ้าโง่ไม่รู้หรอกว่าทำไมเขาเรียกเราระบบสุริยะน่ะเพราะทำไมเราจะลอยเคว้งคว้างอยู่ในอวกาศไม่ต่างจากพลูโต เราจึงต้องมีแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์เพื่อไม่ให้หลุดไปไหน
ฉัน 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 ฉันไม่ได้จะ
ฉันจะลองดึงเราไว้ด้วยแรงดึงดูดของฉัน แต่ฉันไม่รู้มันจะพอไหม
ไอ้เจ้าโลกบ้านี่มันจะทำให้พวกเราตายกันหมดเพราะสมองขี้เลื่อยของแก
โอเค โอเค ฉันขอโทษนะพี่ทิศ โอเค แค่อย่า อย่าไปนะ
ฉันแค่ล้อเล่น ฉันไม่ไปไหนหรอกน่าพวก เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป จนกว่าฉันจะกลายเป็นดาวยักษ์แดง และจะกลืนกินพวกนายทั้งหมด
เขา เขา เขาล้อเล่นใช่ไหม
เอ๊ะ อะไรคือดาวยักษ์แดงทุกคน อ่ะป๋าจะพาทุกคนไป research กันต่อนะครับว่าเมื่อกี้พระอาทิตย์เขาพูดถึงดาวยักษ์แดงเนี่ยมันคืออะไร จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกเมื่อดวงอาทิตย์กลายเป็นดาวยักษ์แดง เมื่อสิ้นสุดระยะดาวยักษ์แดงดวงอาทิตย์จะไม่เสถียรมากและจะสูญเสียชั้นนอกเกือบทั้งหมดในครั้งเดียว ชั้นเหล่านี้จะขยายออกไปในอวกาศในรูปแบบของวัตถุที่สวยงามที่สุดชิ้นหนึ่งที่เราสามารถสังเกตได้นั่นก็คือเนบิวลาดาวเคราะห์เกิดอะไรขึ้นหลังจากยักษ์แดงล่ะ เอ่อ เมื่ออยู่ในระยะดาวยักษ์แดง ดาวฤกษ์ดวงหนึ่งสามารถคงอยู่อย่างนั้นได้นานถึงพันล้านปี จากนั้นดาวฤกษ์จะค่อยๆหดตัวและเย็นลงจนกลายเป็นดาวแคระขาว มีมวลหนาแน่นมากขนาดเท่าโลก แผ่พลังงานเพียงเล็กน้อยจากพลังงานดั้งเดิมของพวกมัน และจะเกิดอะไรขึ้นกับดวงอาทิตย์และโลกเมื่อสิ้นอายุขัยของดาวดวงนี้ มันก็จะมีการตอบสนองเมื่อไฮโดรเจนหมดลง ดวงอาทิตย์จะเติบโตและร้อนขึ้นในช่วงหลายล้านปีสุดท้ายของชีวิต และค่อยๆกลายเป็นดาวยักษ์แดง จากข้อมูลที่ได้อ่านมาก็ไม่มีอะไรบ่งบอกได้เลยว่ามันจะกินโลกของเรานะ เอ๊ะ แล้วทฤษฎีการกินโลกนี่มันคืออะไรใครรู้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะเดี๋ยวป๋าพาไปดูตอนต่อไปก่อนตอนต่อไปชื่อว่านี่เพื่อนรักฉันดวงอาทิตย์
เฮ้ยเฮ้ยดาวพุธรู้ไหมว่าทำไมคนเขาว่าฉันมีแรงดึงดูด
เอ่อฉันไม่รู้
ก็เพราะว่าฉันฮอตเกินใครยังไง
<laughs> ใช่ขำกากเลย
อ๋อเข้าใจแล้วอยากไปเล่นกับพวกนั้นเหรอ นายมีฉันทั้งคนไม่มีใครอยู่ใกล้นายเท่ากับฉันแล้ว
แหมไอระยะห่างโดยเฉลี่ยกว่าสามสิบสองล้านไมล์สำหรับฉันมันไม่เรียกว่าใกล้นะแต่แน่ละฉันคือดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้นายที่สุด
ไม่ได้หมายถึงแบบนั้นฉันหมายถึงเราเป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทเลยหรือบางทีบางทีฉันอาจจะคิดผิด
เฮ้ยไม่เราเราเราเป็นเพื่อนกันแง่ละฉันมาฉันหมายถึงนายโคตรจะคูลเลย
ที่จริงฉันฮอตต่างหากล่ะ
โอ้ <laughs> จริงด้วยมุกดวงอาทิตย์อีกมุก
โอ้โอ้เดี๋ยว
นายนายจะจามเหรอ
น่าจะน่าน่าจะเป็นโคโรนา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ว่านั่นติดแค่กับชาวโลกเหรอ
ไม่ ระเบิดมวลสารโคโรนา
โอ้เดี๋ยวเปลวสุริยะเล็กๆอะนะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร
ตอนต่อไปก็ชื่อว่าพลูโตกลับมาเป็นดาวเคราะห์อีกครั้งต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคือพลูโตเนี่ยเคยถูกนับว่าเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะนะครับแล้วก็ไม่รู้ กี่ปีที่แล้วมาเนี่ยเขาก็ถูกจัดให้เป็นดาวดาวแคระหรือเปล่าป๋าจำไม่ค่อยได้นะกลายเป็นดาวเคราะห์น้อยแคระซึ่งแล้วก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของระบบสุริยะด้วยนะทีนี้มาตอนนี้ก็คือเขาบอกว่าพลูโตกลับมาเป็นดาวเคราะห์อีกครั้งเออมันจะเกิดอะไรขึ้น
พลูโตนายต้องไม่เชื่อแน่
พวกนายมาอยู่นี่ได้ไง
จู่ๆพวกชาวโลกเขาก็เปลี่ยนความหมายของคำว่าดาวเคราะห์ละขนาดมันไม่เกี่ยวอีกต่อไป สำหรับดาวเคราะห์
โอ้พวกนี่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ยฉันกลับไปเป็นดาวเคราะห์แล้ว
ชัวร์ฉันกะแล้วว่าพวกนั้นคิดผิดนายคือดาวฤกษ์สำหรับฉัน
ดาวฤกษ์เหรอนายพูดถึงดาวเคราะห์หรือเปล่า
ฉันไม่คิด แบบ นั้น
ฉันควรจะโดนแบบนี้
<laughs>
ดีมากเราเบื่อเขาเต็มทนแล้ว
เรามีดาวฤกษ์ดวงใหม่แล้วตอนนี้
ดาวฤกษ์เหรอแต่แต่เมื่อกี้พวกนายบอกว่าดาวเคราะห์นี่
พลูโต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 
โธ่อย่าบอกนะว่านี่แค่ฝัน
แค่ฝันจริงๆด้วย
เฮ้ยดูนี่ไอ้เจิด ตอนนี้แกยังกับพลูโตไม่มีผิดเลย
โอ้โหอย่างโดน
<laughs>
<laughs> นี่พลูโตชัดๆนะ
โอ้อย่าทำตัวพลูโตสิดาวพุธ
เฮ้ยพวกดาวเคราะห์ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร
เอาล่ะเป็นยังไงบ้างทุกคนป่าว่ามันทั้งสนุกทั้งได้สาระดีนะครับสำหรับใครที่แบบชื่นชอบเรื่องดาวเคราะห์และระบบสุริยะจักรวาลของเราเนี่ยแนะนำเลยนะ SolarBalls Thailand สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ปิ้ว